ช่วยยายหน่อยนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ยายด้วยนะจ๊ะ เบื่อจังเลย ปีใหม่แล้วไปเล่นบ้านคุณยายแกรนนี่ดีกว่า โอ้โหเฮ้ยบ้านคุณยายแกรนนี่ดูเงียบๆยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นั่นอะไรอ่ะ นี่มันตุ๊กตาหมีของเซเลนีน่านี่นา แล้วใครเอาตุ๊กตาหมีมาทิ้งเอาไว้ตรงนี้เนี่ย ลองไปถามคุณยายดีกว่า เปิดประตูชวบคุณยายเซเลนีน่า where are you หรือว่าจะอยู่ห้องนี้เปิดชวบคุณยาย อ้าวไม่อยู่ แล้วคุณยายแกรนนี่ไปไหนซะแล้ววะคุณยายแกรนนี่ where are you สงสัยจะไม่อยู่แฮะ งั้นไปดูข้างบนหน่อยดีกว่าเผื่อเจอเซเลนีน่า ฮัลโหล เซเลนีน่า where are you ดึบกระดึบกระดึบไปหาเซเลนีน่าที่ห้องใต้หลังคา เซเลนีน่า เธอทิ้งตุ๊กตาหมีของเธอเหรอ ฉันมีตุ๊กตาใหม่แล้วชื่อฮักกี้วอกกี้
Oh, hi.
และตุ๊กตาหมีตัวนี้ล่ะ เธอไม่เอาแล้วเหรอ ฉันเห็นมันถูกทิ้งไว้ที่กองขยะหน้าบ้าน ไม่เอาแล้วล่ะ โอ้โห เธอนี่ช่างใจร้ายทำกับตุ๊กตาหมีได้ลงคอ ได้ใหม่และลืมเก่าเชอะโอ้โอ้เจ้าตุ๊กตาหมีน้อยไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันจะดูแลแกเอง อย่าร้องนะอย่าร้อง ฉันจะพาแกไปนอนเองนะจ๊ะเจ้าตุ๊กตาหมีตัวน้อย อ่ะอ่านตรงนี้ก่อนนะแซตีฟอ้าวเซเลนิน่ามีอะไรงั้นเหรอ เธอเห็นฮักกี้วอกกี้ของฉันไหม มันหายไป ก็เธอเล่นอยู่เมื่อกี้ไม่ใช่หรือไง ก็ฉันไปเข้าห้องน้ำออกมามันก็หายไปแล้ว เธอช่วยฉันหาหน่อยได้ไหม อยู่ๆมันจะหายไปไหนได้ยังไงกันเล่า มันไม่ได้มีชีวิตสักหน่อยอะเดะนั่นอะไรอ่ะ ของเล่นชิ้นใหม่เหรอเซเลนิน่า ไหนลองใส่ดิ โอ้สุดยอด มันคืออะไรเหรอ ไม่รู้เหมือนกันไหนลองดูดิโป๊ะโอ้มันยืดได้ด้วยนี่ <laughs> ยืดได้ด้วยอ่ะเจ๋งจังเลยฮักกี้วอกกี้หน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะหาให้เอง ฮักกี้วอกกี้ where are you อยู่นี่หรือเปล่า ไม่อยู่ อุ๊ย เปียโน อะจึ๊บวู้ยืดไปกดได้ด้วยอ่ะหรือว่าจะอยู่ห้องนี้กันนะเปิดช่วย ฮักกี้วอกกี้ where are you ไม่อยู่ห้องนี้อาเด ไอ้ยา มันตัวอะไรฟะ หรือว่าจะเป็นฮักกี้วอกกี้ ใช่เหรอเนี่ย เฮ้ย ทำไมตัวใหญ่จัง นี่แน่เอาเฮ้ย ทำไมมันเดินเข้ามา มันมีชีวิตปะวะ มันมีชีวิตเออ
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ